เอาละค่ะสำหรับมาเรื่องกีฬาบ้าง
ได้
เออเมื่อวานดูไหม
สำหรับใคร
เมื่อวานดูงานที่โอ้โห
ยังไม่ได้ดูไม่ได้ดูจริงเหรอ
ดูงานเปิดแจ็คดูอยู่
เป็นยังไงบ้างพิธีเปิด
โอ้โหอลังการมากอลังการและสวยมาก
ซีเกมอลังการเนปิดอร์ เนปิดอร์
เป็นอะไรฮะเป็นอะไรอ๋อตื่นเต้น
เนปิดอร์ไง
เขาเปิดตอนที่แกไปงานแต่งงานอยู่หรือเปล่าไอ้การ
คือ
ใช่ไงใช่
มั่นอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่เขาเปิดก่อนหน้านั้นไม่ใช่
นี่
คือต้องบอกว่านี่
ชอบการ์ตูนตัวนะ
สัญลักษณ์พี่ธัญญาต้องดูสัญลักษณ์เป็นนกฮูกเป็นนกฮูกเป็น
ตัวอะไรอ่ะมดดำ
น่า
นกฮูก
เออ
แล้วทำไมจะคนพม่าชอบใช้นกฮูกวะ
รักมากอ่ะ
นกฮูกเนี่ยมีความสงบมีความนิ่ง
อ่า
นึกออกปะเขาถือว่าเป็นตัวแทนของเป็นเป็น
แต่นี่ไม่นิ่งเลยนะเต้นใหญ่เลยอ่ะ
นกฮูกเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความสงบมีความนิ่งแล้วก็มีแบบว่าเหมือนใช้สติปัญญานกฮูกเนี่ย
ครับ
อืม
มีแบบว่าเหมือนตัวแทนของความเฉลียวฉลาด
กีฬาซีเกมครั้งที่ยี่สิบเจ็ด มหกรรมกีฬาแห่งชาติเอเชีย
ค่ะ
พม่าก็เลยเชื่อว่านกฮูกเนี่ยบางทีนำความสงบความนิ่งอะไรเงี้ยมาแล้ว
ตะวันออกเฉียงใต้
อ่า
ก็นำความโชคดีมาก็เลยเลือกที่จะใช้นกฮูกเนี่ยเป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ในการแข่งขันครั้งนี้
อือหือ ค่ะคือต้องบอกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะก็สามารถติดตามกันได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง
ครับ
ครับ
เดือนนี้นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยผลของเหรียญทองล่าสุดเนี่ยประเทศไทยอยู่ที่อันดับสาม
ครับ สรุปหน่อยดีกว่า
อ๋อ
ส่วนเจ้าของเหรียญทองในตอนนี้ก็คือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานั่นเอง
ครับแล้วคุณรู้ไหมฮะว่าการเดินทางของนักกีฬาทั้งหมดนะฮะได้รับการสนับสนุนอย่างดี
อืม
ครับ
จากไทยแอร์เอเชียนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ก็เรียกได้ว่ามีการเปิด route บินเนี่ยเที่ยวบินทุกวันจากกรุงเทพเนปิดอร์ถูกต้องเนปิดอร์นี่เป็นเมืองหลวงของพม่านะฮะขออีกสัก
Bangkok เนปิดอร์
ฮะ
ครั้งหนึ่งเนปิดอร์เนี่ยคือเมืองหลวงใหม่ที่คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้ประเทศพม่าเนี่ยเนปิดอร์เนี่ยติดอันดับหนึ่งในห้าเมืองหลวงที่เจริญเร็วที่สุดในโลก
โอ้โ
ผมผม
อืม
หเนปิดอร์
ถามคุณตรงๆนะผมมีความรู้สึกว่าเมืองมันใหญ่มีเลนสิบสองเลนแต่มันน่าเบื่อหรือเปล่าคือไปแล้วมันจะมันจะเห็นแค่เหมือนคอนกรีตหรือเปล่ามันเป็นยังไง
เออ
มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นมันก็คือสิ่งหนึ่งรู้เลยว่าประเทศหนึ่งถ้าไม่มีวัฒนธรรมนะเมืองเมืองโอเคย่างกุ้งเขาจะมีเสน่ห์เขาตรงที่มีวัฒนธรรมมีคนแต่เนี้ยมันประมาณว่าคุณไปศูนย์ราชการอะ
อ่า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  อ่า
แต่ก็จะมีตึกราทันสมัยอินเทอร์เน็ตจะเร็วมากทุก
อืม
โอเค
อย่างจะ
แต่ถ้าเกิดจะไปเที่ยวไปเที่ยวได้ดูไปดูอะไร
ไปดูตึกนะ
อ่า
ไปดูตึก
บ้านเนี่ยคุณถ้าคุณมีโอกาสเป็นในวิดีโอบ้านเนี่ยจะบอกว่าไงรู้ไหมก็ทุกหลังต้องเหมือนกันไม่มีสิทธิ์สร้างแตกต่างกันนะ
อ้าวเหรอ
อืม
ทุกหลังต้องเหมือนกันหมดเดี๋ยววันหลังจะพาไปอย่างนี้กัน
เป็นระเบียบหมดเลยดิ เอออย่างนี้ก็สวยล่ะ
ท่านผู้ชมครับเนปิดอร์นี้นะครับขอบอกว่าเป็นเมืองหลวงใหม่ของประเทศพม่าตอนนี้ไทยแอร์เอเชียแล้วก็แอร์เอเชียเนี่ยนะฮะ
อืม
ฮะ
พร้อมจะบินตรงจากดอนเมือง
ครับ
ไปสู่เนปิดอร์
มีกิจกรรมด้วยใช่ไหม
ถูกต้องฮะแล้วก็ทางแอร์เอเชียเนี่ยส่งแบบว่ากิจกรรมเชียร์ขาดใจส่งนักกีฬาไทยคว้าชัยซีเกมเพื่อขนส่งนักกีฬาทุกประเภทในการแข่งขันคณะทีมงานสมาคมกีฬาต่างๆรวมทั้งสื่อมวลชนนะฮะเดินทางสู่เนปิดอร์อย่างสะดวกสบายฮะ
ครับ
อ่าฮะค่ะแล้วก็ทุกๆวันนะคะก็จะมีนักกีฬาแล้วก็มีอุปกรณ์กีฬานะคะในการซ้อมการแข่งขันเนี่ยเดินทางกับ
อ่า
แอร์เอเชีย แล้วก็เราก็จะมีการเก็บภาพจากสนามบินดอนเมืองมาฝากนะคะมีการเขียนโปสการ์ดให้กำลังใจนักกีฬาให้ของที่ระลึกกันด้วยพวกเราทุกคนเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนนะคะทำผลงานอย่างเต็มที่สร้างความสุขให้คนไทยด้วยกันค่ะ
สัญญาท่านผู้ชม
ว่า
ว่า
ที่จริงเมื่อวานจะต้องไปจะไปวันปิด
เออ
อ่ะแล้วก็จะเก็บภาพวันปิดมาให้
อ๋อ ได้
นะฮะจะไปวันปิด
อ่ะ
อืม
นะฮะ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าหลายคนยังอยากจะเห็นภาพบรรยากาศและรายละเอียดของงานมั่นของแตงโมกับโตโน่ต้องบอกว่าเดี๋ยวช่วงท้ายรายการจะมีให้คุณชมอีกนิดนึงแต่แน่นอนวันนี้พิเศษมากใช่ไหม
ครับ วันนี้แจ็คขอนำเสนอ้เลยเจ๊
โอ
อะไรอะไรอะไร
มดดำพี่วูดดี้พี่ธัญญาครับขอเอาใจคอดูดวงกันหน่อยดีกว่า คนนี้นี่ยกนิ้วให้เลยแม่นมาก
ครั้งที่แล้วพ่อเขามา
ครั้งนี้ลูกเขามาเป็นหมอดูแบบศาสตร์ใหม่ก็คือหมอดูติ้ว
หมอดู
ทำยังไง
อะไรหมอดูติ้ว
ติ้ว
อ๋อดูแล้ว
ดูที่การผ่านไม้อะ
เออ นี่หยุดหยุด
ดูมาแล้ว
เอ๊ะหยุด
ยังไงครับ
แม่นมาก
อ้าวไหนบอกไม่ชอบหมอดูเลยเชื่อนั่นเนี่ยตู้
เออไหนบอกไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหมอดูแต่เชื่อคนนี้
อ๋อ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 
คนนี้แม่นสุดต้องขอ
แม่น
นี่
ว่า
จริง
แจ็คอย่าไปพูดเรื่องหมอดูให้วูดดี้เขาไม่ชอบ
เอาง่ายๆเตรียมเตรียมช่วง
ห้าม
นี่
ดูดูช่วงหน้าแล้วกัน
เห็นทุกครั้งที่มีนี่คนแรกตลอดเลยนะ
เหรอ ก็ใช่ไงแต่ไม่ชอบไม่ได้
ธัญญา ยังอยากทำรายการนี้อยู่หรือเปล่า
โอเคโอเคอ่ะอ่ะคนที่สองกัน
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้าได้ดูกันแน่นอนครับผมช่วงนี้พักสักครู่ครับ